ความสำเร็จอันนี้มาตอบที่ในใจละนี่ไม่ได้เกี่ยวกับการงานทำไงฉันทะคืออะไรคะเราจะทำอะไรต้องมีความรักความพอใจในสิ่งที่ทำนะคะเราก็จะ มีความสุขวิริยะคือเมื่อเราทำแล้วต้อง อดทนอดกลั้นทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ เอ่อจิตตะ แล้วก็มาใส่เอ่อจิตตะก็ใส่ใจทำเป็นใส่ใจใส่ใจทำแบบกับข้าวทำใส่ใจทำมันก็จะอร่อยใช่ไหมคะถ้าทำช่วยๆก็จะไม่อร่อยแค่เกิดถ้าทำใส่ใจทำก็จะอร่อยนี่เนี่ยคือผลที่เราได้เกิดจากความสุขนี่เปรียบเทียบให้ฟังในการที่ภาคปฏิบัติกับภาคการกระทำนะคะที่ปฏิบัติในตัวเรากับการกระทำที่บริโภคนะคะต่อไป วิมังสา คิดทบทวนพัฒนาเมื่อเราทำเสร็จแล้วเอ๊ะจิตใจใส่ใจแล้วอะไรแล้วมันดีแล้วอะไรแล้วเอ๊ะต่อไปคือ เราควรจะพัฒนาในต่อไปนะคะแก้ไขพัฒนาต่อไปพัฒนานี่หมายถึงทำให้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเมื่อเราดูทำไปแล้วมันเกิดปัญหาอุปสรรคเราก็ต้องไปดูสาเหตุว่ามันทำถอยไปว่ามันเพราะอะไรถึงเกิดตรงนี้แล้วเราก็จะไม่เกิดอีกนะคะ อย่างเงี้ยค่ะอาต่อค่ะ ต่อไปอิทธิบาทสี่ฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสานี้เดิมคือรักงานมีความพอใจที่จะทำสู้งานมีวิริยะสู้งานมีความเพียรพยายามนะคะไม่ว่า ไม่ไม่ว่าจะอะไรนะหนักเบาอะไรเราเมื่อลงมือทำแล้วเราต้องทำทำความประสบความสำเร็จสำเร็จต้องมีด้วยถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องทำ เราอย่าคิดทำถ้าเราคิดทำแล้วต้องให้ประสบความสำเร็จก่อนที่จะคิดทำอะไร นะคะต่อไปจิตตะใส่ใจ งานนะคะด้วยการจดจ่อทำอย่างระมัดระวังกดป้องกันความผิดพลาดวิมังสารู้จักพิจารณาไตร่ตรองในการว่าก่อนที่จะทำว่าทำแล้วบางทีเราเดินทางแบบทางมีที่สองทางเราทำเนี่ยเราคิดแบบนี้ใช่ไหมคะคิดว่าเออแต่เราเปรียบเทียบว่าอันเนี้ยทางเนี้ยมันทำแล้วอ่ามันเสียเวลาเดินทางไกลเหนื่อยเปลืองงบประมาณแต่เนี้ยว่าเราคิดอีกมีกรอบเป็นตรงนี้เออเก็ตเลยว่าตรงนี้ทำไม เวลานิดเดียวสั้นประหยัดงบประมาณและเหนื่อยน้อยเราควรจะทำแบบไหนเวลาเราคิดงานการงานอะไรอย่างเนี้ยเราต้องคิดสองทางอย่าคิดทางเดียวสองทางไม่ใช่ทางลบไหมคะหมายถึงทางประสบความสำเร็จอันไหนไม่ยากง่ายเหมือนกันเราควรจะเลือกทางนั้นนะคะ นะไม่ไม่ควรจะเออว่าเรื่องยาวเออมันละเอียดดีอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เดี๋ยวความผิดพลาดมันเยอะนะคะเราป้องกันไว้ก่อนเราทำงานแบบก้าวกระโดดนะคะ จากก้าวกระโดดถ้าเกิดเราคิดไต่ตองแล้วที่ว่าผิดพลาดมันก็น้อยการผิดพลาดตรงนั้นเอามาข้อมาพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะคะในการเดินงานนะคะอันนี้สรุปในการกระทำงานแล้วก็อย่าทดท้อทำอย่างมีความสุขนะคะอ่าต่อไป
จักร เจ็ดเรื่องแปลกของภูฏานประเท
อ่าดูนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหัวข้อนี้ตั้งนิดหนึ่งค่ะเรื่องของแปลกของภูฏานมันแปลกอย่างไรเรามาดูมาดูประเทศเรากับภูฏานเป็นยังไงแล้วดูแล้วจะมีความสุขขึ้นมามากมายเลยแหละค่ะทำให้มีความสุขพลัง
เทศที่เลือกวัดความสุขแทนความรวย และหลายอย่างในนี้คุณจะไม่มีวันเจอในประเทศอื่น ข้อที่หนึ่งที่นี่ไม่มี เค เอฟ ซี ไม่มีแมคโดนัลล์ไม่มีร้านฟาสต์ฟู้ดระดับโลก เพราะภูฏานต้องการปกป้องวัฒนธรรมท้องถิ่นและสุขภาพประชาชน อยากกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วต้องทำไงกันครับ ก็ต้องทำเองนะครับ ข้อที่สองไม่มีไฟจราจรแม้แต่ดวงเดียว เพื่อนๆครับ ประเทศนี้ทั้งประเทศใช้ตำรวจจราจรโบกรถเองทุกแยก และที่น่าตกใจกว่า คือไม่มีรถติด เอ๊ะ แต่ทำไมประเทศไทยรถยังติดนะ ข้อที่สามต้องใส่ชุดประจำชาติไปเรียนและทำงาน ผู้ชายใส่โก ผู้หญิงใส่คีล่า ไม่ใช่แค่ชุด แต่มันคือตัวตนของชาติที่คนภูฏานภาคภูมิใจ ข้อที่สี่คนภูฏานไม่สน จี ดี พี เพราะเขาวัดความสุขแทน รัฐบาลประเมินคุณภาพชีวิตจากความสัมพันธ์ในครอบครัว เวลาอยู่กับธรรมชาติและความพอใจในชีวิต เครียดน้อยกว่าเราทุกวันนี้แน่นอนครับเพื่อนๆ ข้อที่ห้าห้ามตัดต้นไม้แบบไม่มีเหตุผล กฎหมายห้ามตัดป่าโดยไม่จำเป็น และป่าธรรมชาติต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ปัจจุบันภูฏานมีป่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และกลายเป็นประเทศเดียวในโลกที่ดูดคาร์บอนมากกว่าปล่อย ข้อที่หกครับ ไม่มีตึกสูงเกินวัด คำนี้ไม่เกินจริงครับ กฎหมายควบคุมไม่ให้สิ่งปลูกสร้างสูงเกินศาสนสถาน เพราะศรัทธาอยู่เหนือธุรกิจเสมอ และสุดท้ายครับเพื่อนๆ ข้อที่เจ็ด ประชาชนไม่ถูกสอนให้อยากรวย แต่ถูกสอนให้พอเพียงและช่วยกันรักษาชาติ คนภูฏานไม่ได้มีเงินมาก แต่เขามีความสุขมากนั่นเองครับ โลกเราวิ่งเร็วขึ้นทุกวัน แต่ภูฏานเลือกเดินช้าๆ อย่างมีความหมาย บางทีเราก็แค่ต้องหยุดแล้วถามตัวเองว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตแบบไหน ถ้าชอบเรื่องแนวนี้กดติดตามไว้เลยครับ